ขำๆขำๆไม่ต้องซีเรียสนะจ๊ะ
Deploying.
เหมือนก็อยากเล่นก็แค่หยิบหยิบมา
Prepare for battle.
ของม้าจะเป็น skill หนึ่งมันจะปาหมึกไปใช่ไหม skill สองจะเป็นแปะผี
อ่ะ
มันจะเป็น skill ล็อกเป้า แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ตีผีมาม้า แล้วมันผีมันจะกลับมาที่มาม้าแล้วมาม้าจะใช้ skill นั้นต่อได้
ว้าว
ส่วน skill ที่สามจะเป็นใส่ให้เพื่อนเรา
Yes.
โอเค
โอเคไหม
ใส่แล้ว
skill สามจะเป็นใส่ให้เพื่อนเรา
ใส่แล้วไง
แล้วก็
ใส่แล้วไง
Take the field.
แล้วมันก็จะไป stun มันก็จะนับเวลาก็จะ stun แต่ถ้าเกิดมาอยากให้ stun เลยอ่ะมาก็กดอีกทีหนึ่งกด skill สามอีกทีหนึ่งมันก็จะ stun เลย
โอเค
แล้วก็ skill สุดท้ายคือ skill ที่ผูกฝั่งตรงข้ามมาเข้าด้วยกัน
โอเค
30 seconds to battle.
โอ้ย
Aye.
อย่างนัวเลยอะไรน่ะ หน่อยขอนัวด้วยหน่อย
นัวดิตรงนี้นัวดิ
โดนหมดโดนหมึกหมด หมึกหกเลอะมุ้งเลอะหมึกหมด
หมึกหมึกเต็มหมึกเต็ม
หมึกหมดหมึกเต็มหมึกเต็ม
หมึกเต็มไปดิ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 
หมึกเต็มหมึกหมด
The battle begins.
ยังไงสิ
เลิกไปยังอ่ะ
เก็บเลยเก็บเลย
If they want war,
หมึกโหเลอะมุ้ง หมึกโหเลอะมุ้ง
then we shall give it to them!
ข้างล่าง ข้างล่างหมึกหกหรือเปล่า
Repositioning.
เอาแล้วเขายืนไหนกันนะหนูต้องยืนไหนนะ
ไปบนก็ได้ปะ
Easily.
หนูลงไปบนเหรอ
เออไอ้โรบิกมานี่แล้วอะ
เดี๋ยว ขอ เดินไปแล้วกันจอยๆ
Absolutely.
enjoy ครับ
Tactic.
ในช่วง lane phase เราก็พยายามกดดันสลาด้าเข้าไว้ แล้วก็ไอ้ Dazzle ของเขา
Aye.
พยายามทำให้เลือดเขาน้อยที่สุดโดยใช้ skill หนึ่งของเรา เนี่ย skill หนึ่งแหละ ก็พยายามให้มันเลือดน้อยมันจะได้ไม่กล้าเข้ามา ซึ่งให้มันพยายามให้ก็คือกดดันให้มันซื้อไอ้ กินต้นไม้อะ
หมึกติดเลอะมุ้ง
มันจะได้เสียตังค์เยอะ
Small victories.
เราก็จะชนะเลน
หมึกหกไม่พักเลย
ใช่เนี่ยผมก็พยายามใช้ skill หนึ่งเข้าไปนะ แล้วก็ support ผมก็ไปไหนแล้ววะ
แล้วแกจะวาง
อยู่ข้างหลัง
ซ้ำซ้อนทำไมเนี่ยแกซื้อวอร์ดซ้ำซ้อนกับฉันทำไมเนี่ย
รูบิกคือไม่กล้าเข้ามาแล้ว เขาก็ไม่ได้ดึง creep ให้ผมด้วย ไม่เป็นไร เราก็เล่นตาม
งงมาก
ประสาของเราไป
Take the field.
อ่ะ โชคดี เนี่ยเพื่อนจากเลนกลางเดดไอ Death Prophet เนี่ยก็สบายเลยเพราะว่า Death Prophet คือมันรวยเลนกลางนะแล้วเขาก็มาเลนกลางฝั่งเขาเขาไม่มาไง จังหวะนี้เราก็ชนะใสๆครับผม แล้วเราก็จะเรียกไฟอีกแล้วรูบิก ยังไงครับ ผมก็ ulti เข้าให้เลย จังหวะนี้ถ้ารูบิกตายผมขอเก็บ2นะ เนี่ย รูบิกน่าจะตายเพราะว่าโดนพิษดาซูโอเค ก็ยังโชคดีที่ตัวคออย่างผมไม่ตายรูบิกตายแรก2ตัว มาเอาป้อมผมมี ulti พอดีไงผมก็จะเข้าไปแล้วก็ ulti ใส่หวังว่าเพื่อนจะมาช่วยด้วยนะ เพราะว่าถ้า ulti ได้อ้าว โอเค ulti ได้เราก็จะได้เป็น damage ติดตัวเรามา เนี่ยมันก็จะบวก10 damage สบาย
ขอ mana หน่อยครับ กด mana หน่อยครับ
โอเคมาเก็บ bounty rune นะเขาไม่เก็บนะ12 นาที จังหวะนี้เราก็พยายามที่จะกดดันเลนเขาแล้วก็อยากจะเอาป้อมไงประเด็นเนี่ย Phantom ก็มา Phantom เขายังไม่รวยนะเขาไปแพ้เลน แล้วเราก็จัดเลยครับ ulti ใส่ตัวสำคัญก็คือ Phantom Assassin แล้ว Phantom ก็ตายไป จังหวะนี้เรามี4คนนะเขามี2คนก็ ยังไงสิอ่ะเขามาอีกคนหนึ่งเป็น3คนนะแต่สู้ตายแน่ๆเพราะว่า Death Prophet เรารวยจัดจังหวะนี้ Death Prophet เราเลเวล10นะ mid ฝั่งนู้นเลเวล9นะจังหวะนี้เนี่ยผมก็แทงป้อมให้เลย อ่ะ พอรู้สึกว่าเลือดมันค่อยๆจะหมดก็ออกซะก่อน ค่อยมาใหม่
สวยครับผม
ดันป้อมเข้าไป ตีให้แตก แตกเดี๋ยวนี้โอเค แล้วก็พยายามจะมาเล่นบนต่อนะเพราะว่าเลนกลางเขายึดไอ้ฝั่ง mid เลนกลางเขาอะเนี่ยเขาเข้ามา ulti แบบสบายๆเพราะว่าไม่มีคนมามีแต่ support อย่างเดียว
สวย
รูบิกไป mid lane ให้ไปรับเลนให้หน่อยนึงจังหวะนี้เราก็ดันสบายเลยนะเพราะว่าเขาไม่กล้า
วิดดอมเขาเอาไปแล้วโอเค 10 วิไป8 วิปามี ulti แป๊บนึงเดี๋ยวมาช่วยปาใส่นะมาใส่ skill 2ไปก่อนไป skill 2ไปก่อนโอเค ช่วยหน่อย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  โอเคโอเค
มาลิงก์ให้แล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับแต่ว่าหมดแล้วครับ
อ่ะเอาเลนกลางกันไหมล่ะ จัดไหมล่ะ ulti 2 วินะ โอเคใส่เลย หวังว่าเพื่อจะมาช่วยหน่อยไม่ทันโอเคหมดซะก่อนแต่ไม่เป็นไรเรามี skill 1 อยู่
กำลังมากำลังมา กำลังเกิด
ตายซะ โอเค
กำลังวาร์ปมา
ช่วยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย เปิดให้สวยแล้วเนี่ยตามกันหน่อยครับ ใช่ ใช่ สวยจัดเมื่อกี้เปิดสวยจัด
แล้วก็ดันป้อมเข้าไป เอาผีเข้ามาดันป้อมดันปุงปังปุงบังปุงบังอะแล้วก็บุงบังบุงบังบุงบังอย่างเร็วเลย
อ้าวเพื่อนตายตายยับเลย เอาปะล่ะตรงเนี้ยเอาปะล่ะเปิดให้นะ มีคนจะตามป้าไหมถ้าป้าเปิดให้เนี่ย
เปิดไปแล้วอะ
เปิดให้แล้วเปิดให้แล้วตามด้วยเปิดให้แล้วตามด้วย ไม้อย่ายืนชิดไม้ยืนห่างๆไปโอเคเราใส่ skill พอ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 แล้วสวยแล้ว ไม่เป็นไรแลกแลกแลก
จังหวะนี้เพื่อนจะเอาใช่ไหมมาเดี๋ยวเราเข้าให้หาจังหวะก่อนเข้าตัวไหนดีวะโอเคมั่วแล้วตอนนี้คือกด ulti มั่ว
สวย สวย สวยหมดสวยหมด สวยหมด
โอเคเราก็จะขึ้นบ้านนะจังหวะนี้แฟนทอมเปิดรูบิกก่อน1ตัว เราจะเข้าไป ulti เรียบร้อยเอา damage มา damage ถาวรตอนนี้เรา90แล้วแรงจัดถึงจังหวะนี้
สวย
โอเคก็ต่อไปเรื่อยๆได้นะฝั่งเรามาครบแล้วเขาเปิด barrier ป้อม สู้ที่สู้ไหวใครใส่อะไรมาให้ผมวะ
สวยครับ สวยครับจะตายแล้วครับ
โอเคจัดไปต่อไป
ผมจะตายแล้วครับผมจะตายแล้วครับถอยแล้วครับ
อยากจะบุ่งบังบุ่งบังแล้วเนี่ยอยากจะบุ่งบังบุ่งบังอะไรเข้ามาละบุ่งบังบุ่งบังบุ่งบัง winner บุ่งบังบุ่งบังแล้วก็บุ่งบังบุ่งบัง
ป้ามันยัง
สู้อยู่สู้อยู่
แล้วก็บุ่งบังบุ่งบังต่อไปบุ่งบุ่งเข้าไปบุ่งบุ่งบุ่งสวบเข้าไปเรียบร้อยสลาด้า จับยากแล้วมันวิ่งเร็วกว่าเด็กตัวเนี้ย
ไปไหนแล้ว
สลาด้าอยู่ไหนครับกิมสตกใส่ให้ผม อยู่ตรงนี้หรือเปล่าไม่อยู่เลย จบ ไม่ได้บุ่งบังนะ แล้วก็บุ่งบังป้อมเนี่ยบุ่ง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 ตีไปสลาด้ามันเสร็จกูเสร็จก็เขามีผีด้วยเรียบร้อย ตายซะ อ่ะเดี๋ยว support ฝั่งนู้นจะกิโลมาผมมี ulti แล้ว เรียบร้อยมึงตาย แตก บอกเลยว่า แตกแล้วก็บุ่งบังบุ่งบังบุ่งบัง อะไรขี่แบบ flicker เอ้ยไม่ใช่ flicker flicker มันเอาวี
มายังมายัง
แล้ว
โอเคโอเค
โอเควันนี้ก็ตีป้อมไปเรื่อยๆแล้วเพราะว่าเราจะไม่ให้เราเสียฟรีเพราะเขาตาย4ตัวแล้วก็พยายามตีป้อมไปแบบอย่าไปกลัวเพราะว่าเขาน้อยกว่าคนเราเยอะกว่าเราก็ดันป้อมไปเลย เราอย่าให้มันเสียเวลา ตีป้อมไปเนี่ยตีแรงไหม ก็บุงบังใส่ป้อมเข้าไป แล้วก็บุงบังปัวปัวปัวเงี้ยปัวปัวเข้าไปเดดโปรเฟตเปิดได้ก่อนเพื่อนครับ เดี๋ยวปุ๊เดดโปรเฟตเปิดผี วี วีเอา เข้ามาเปิดแล้วฮันตีแล้ว โอเค winner winner จังหวะนี้
ค้างไปอีก แล้ว
winner แล้วมันแบบว่าซูซ่า อันนั้นก็บุงบังบุงบังใส่บอมมาบุงบังมันจะเป็นเสียงอะบุงบังแล้วมันก็จะมีแบบว่าฮิวเลือดมาให้เราไม่น่าจะอยู่กับป้อมได้โอเคปล่อยเข้าไปอันนี้พอตี creep แล้ว
เป็นอะไร กด skill ไม่ได้แล้ว
creep ตายก็จะฮิวเลือดไง ไม่สนใจครับซาลาด้าไปนู่นจับไม่ได้ล็อกกูไม่ไปมีปีมาแล้ว วี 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 เฮ้ยเขาเปิดซาลาด้าให้ ไม่สนนะผมตีป้อมนะ ไม่ไปนะเอาเลยตามสบายหนึ่งตัวมันล่อไปนู่น มันล่อให้เพื่อนเกิดไงไม่เราอย่าไปหลงกลมันนะ เราตีอย่างเดียวเลย เพื่อนมาช่วยตีหน่อยเนี่ยกิมสโตกอะ กิมสโตกครับกิมสโตกครับผมกิมสโตกมาช่วยตีไหมกิมสโตกอยู่ข้างหลังก็ได้ ไปเดี๋ยวผมจะกิโลนี่ตรงนี้สองตัวกูจะตายไหมเนี่ยเปิดละอันติไม่มานะจังหวะเนี้ย เอามา โอเคกดติดนึกว่ากดไม่ติดแต่ว่าเราจะตายแล้วเรากลับเลยปล่อยให้เพื่อนตีพอละ จังหวะนี้กลับอยู่ยาว โอเคป้อมก็จะแตก
เย้
ก็ชนะไปแบบบุงบังบุงบังเลยชอบตัวนี้มากที่มันตีแล้วมันจะได้ยินแบบเอฟเฟกต์แบบซุงซิงกับบุงบังบุงบังเงี้ย เพราะว่าไอ้ตรงเอฟเฟกต์มันก็จะเป็นแบบฮิวเลือดเรา
มาเก่งมากครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอน
อืม ไม่ได้ทำ
จบเกมตรงนี้นะครับขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ
แล้ว